ก็วิธีทำบล็อกนะคะจาก เศษผ้าของแม่มิก็อันดับแรกเราต้องหาตัว ยึดให้มันก่อนค่ะ ภาษาอังกฤษเรียก foundation นะคะ ก็ แม่มิใช้ผ้าขาวบางเนี่ยแหละค่ะ ผ้าขาวบางทำขนมนะคะ หรือว่าผ้าอะไรก็ได้ผ้าซับในบางๆ ขอว่าขอแนะนำว่าจะต้องไม่ใช่ผ้าที่ลื่นนะคะ ไม่งั้นจะเย็บยาก แม่มิก็ตัดให้ได้มีขนาดห้าคูณห้านิ้วนะคะ แล้วก็ไปรื้อตะกร้าเศษผ้าของเราค่ะ อันนี้แม่มิไปรื้อมาแล้วเลือกเฉพาะอันที่เป็นโทนสีขาวดำเทา เพื่ออะไรเพื่อได้คุมโทนว่าอย่างน้อยเราก็มีดีไซน์นิดนึงใน ในกระเป๋าของเรานะคะ ไม่ใช่ว่านึกหยิบอยากหยิบอะไรมาก็หยิบ แต่อันนี้คือเป็น preference คือเป็นความชอบของแม่มีที่อยากจะเลือกแบบนี้นะคะ แต่ถ้าท่านไหนบอกว่าไม่อยากขี้เกียจเลือกโยนสีอะไรมาก็ได้ หรือจะบอกโอ้ฉันอยากได้โทนแดงโทนเหลืองโทนเขียว อันนี้แล้วแต่สะดวกนะคะเพียงแต่ว่าแม่มีจะเลือกใช้ส่วนที่เป็นสี เทาขาวดำเท่านั้น มีเพียงชิ้นตรงกลางชิ้นเดียวเท่านั้นค่ะ ที่แม่มีจะใช้เป็นเลือกสี ก็อันนี้ชิ้นตรงกลางก็จะเป็น สีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะคะ เรียกไม่ถูก ก็อันนี้จะเป็นชิ้นกลาง แต่ว่าอันอื่นก็จะเป็นเศษผ้าแบบนี้ทั้งหมด เดี๋ยวเราต้องเอาทั้งหมดเนี่ยค่ะไปรีดซะก่อนนะคะ เพราะว่าแม่มีก็ยัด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 อัดอัดไว้ในตะกร้านะคะ มันก็ยับหมด ก่อนอื่นเราต้องไปรีดซะก่อนนะคะ อันนี้แม่มีใช้ เตารีดไอน้ำด้วยนะคะ มันทำให้เรียบเร็วขึ้นค่ะ แล้วก็ รีดแค่พอว่ามันเรียบเวลาตัดแล้วมันจะได้ไม่เป็นขอบก็ยึกก็ยึกนะคะ แล้วก็รีดทับๆกันได้เลย โอ้ อันนี้เป็นผ้าตั้งแต่สมัย ไม่มีทำกระเป๋าขายนะคะ น่าจะ เจ็ดแปดปีที่แล้วนะคะ ก็เมื่อรีดแล้วเราก็จะมาตัดนะคะ นี่เวลาตัดตัดทีละชิ้นมันก็จะช้านะคะ ก็ตัดที หลายชิ้นนิดหนึ่ง เอ่อไม่มีเรียงทับๆกันเพราะว่าจะได้เร็วขึ้น ถ้าไม่ถนัดจะตัดหลายชั้นก็ตัดทีละชั้นได้นะคะ อันนี้ก็ สี่ชิ้นละกัน อันนี้ยาวใช่พับก่อนนะคะ อ่ะเป็นหกชั้นแล้ว เวลาตัดก็ แต่ตัด แถบเป็นแถบผ้านะคะ แนะนำว่าไม่เกินสองนิ้วนะคะ แต่ว่าจะกี่นิ้วก็แล้วแต่นะคะ อันนี้จะตัด นิ้วครึ่งแล้วกันนะคะ และจะตัดไม่ตรงก็ได้นะคะ จะทำให้มัน เฉียงเฉียงอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ใหญ่หน่อยแล้วกันสักสองนิ้ว ก็เศษเล็กเศษนี้ใช้ได้หมดเลยนะคะ ก็ ใส่ตะกร้าไว้ เมื่อตัดเส้นเป็นเส้นๆอย่างนี้ได้เรียบร้อยจำนวนหนึ่งนะคะ เราก็จะไปเย็บล็อกกันนะคะ นี่แม่มีจะเอา ทำชิ้นตรงกลางก่อนนะคะ ก็คือชิ้นนี้จะอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีชิ้นอื่นมาเย็บล้อมรอบนะคะ แต่ว่าจะเอาลูกสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอันนี้แล้วแต่ ความพึงพอใจของแต่ละท่านนะคะ อันนี้ก็ ทำมุมให้มันนิดนึงเป็นรูป เอาหกเหลี่ยมก็ได้ค่ะ หกเหลี่ยมแบบตลกตลก ไม่ต้องตัดเล็กมากนะคะ เพราะเล็กมากเดี๋ยวมันยิ่งตรงกลางมันจะยิ่งเล็กเพราะมันจะถูกเรียบร้อยรอบ แล้วเราไปดูที่จักรกันค่ะ วิธีการเย็บก็เอาอันชิ้นตรงกลางมานะคะ แล้วก็ เอาเข็มหมุดกัดไว้แบบนี้นะคะ เอาด้านถูกขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะเอาผ้าที่เราตัดไว้นะคะ มาทาบนะคะ อย่างนี้แม่มีก็จะทาบไปอย่างนี้โดยเอาด้านถูก คว่ำลงนะคะ มันยาวไปเกินนี้ก็ตัดออกนะคะ แล้วก็ติดแบบนี้ อันนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ไม่มียาวมาเยอะนะคะ แต่ไม่เป็นไร ให้เห็นสีฟ้าเล็กๆก็ได้ จะได้รู้ว่ามันเย็บถึงจากไหนตรงไหน แล้วก็เย็บด้วยตะเข็บเส้นหนึ่งส่วนสี่นิ้วห่างจาก ห่างจากที่เราเอ่อห่างจากขอบ นะคะ เย็บ อันนี้แม่มีใช้ ตัว ด้ายสีขาวนะคะ เพราะว่าจะได้เห็นทุกคนจะได้เห็นตะเข็บของแม่มีแต่ว่าถ้าทำเองก็แนะนำให้ใช้ด้ายสีเดียวกันกับใกล้เคียงกับผ้านะคะ แล้วเราก็พับออกแบบนี้นะคะ เริ่มเห็นเริ่มเห็นวิธีการไหมคะ แล้วแม่มีก็จะตัดส่วนที่เกินโดยใช้แนวนี้ค่ะ แนวที่แม่มีตัดไปก่อนหน้านี้เห็นไหมคะ เป็นเส้นนี้ก็ตัดให้ไปตรงๆ ตึง ไม่ค่อยจะตรงเท่าไหร่ไม่เป็นไรนะคะ แล้วเราก็เอาผ้าอีกชิ้นหนึ่งมาวางสี ตามชอบเลยนะคะ แต่มันมีจะสีเทานะคะ แต่รู้สึกจะใหญ่ไปนิด อ่ะ ตัดเลย แล้วก็วางทาบลงไปนะคะ แล้วก็เย็บค่ะ แล้วก็เปิดออกนะคะ ใช้นิ้วรีด หรือจะใช้เตารีดก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก ก็ตัดอีก เห็นไหมคะ ก็คือจากแนวเดิมแล้วก็ตัด มันก็จะได้เป็นแนวตรงที่ยาวขึ้นนะคะ สีอะไรดี อ่ะ สีขาวดำแล้วกันนะคะเป็นโปรเจกต์ที่ไม่มี ยังไม่ต้องมี ยังไม่ต้องกังวลเรื่องของ เอ่อ รอยต่อการเย็บอะไรใดทั้งสิ้นเลยนะคะ เย็บวนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็เปิดขึ้นอีก แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ตัดส่วนที่เกินนี่ออก ส่วนฝั่งนี้เดี๋ยวไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกที ถามไม่มีขี้เกียจวนข้างนี้น่ะ วนข้างนี้ได้ไหม ข้างในก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร แล้วแต่ นี่ก็วางไปอีก แค่นี้ก็ตัดกระเถิบมานิดนึงก็ได้จริงๆแล้วเทคนิคอันนี้เรียกว่า quilt as you go ก็ได้นะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ใช้ผ้าแต่เราใช้ตัวแผ่นใย มันก็จะ quilt โดยตัวผ้าติดกับใยไปเลยในขั้นตอนเดียวนะคะ เรียกว่า quilt as you go แต่ว่าอันนี้ที่ใช้เนี่ยจะเป็น Foundation piecing นะคะ ก็คือมีตัวรองข้างหลัง แล้วเราก็เย็บบน เอ่อ เย็บบนสิ่งที่รองไว้เนื่องจากว่าอันนี้แม่มีจะไม่ใส่ จะยังไม่ใส่ตัว จะไม่ใส่ตัวตัวใยนะคะ ก็เลยใช้เป็นเพียงผ้าขาวบางบางๆเฉยๆนะคะ หรือใครจะใช้กระดาษก็ได้ แต่กระดาษมันก็จะซักไม่ได้นะคะ แต่ใช้ผ้าอย่างนี้แล้วก็เอาไปซักได้ด้วยนะคะ นี่ก็ไปเรื่อยๆนะคะ แม่มีคิดว่าการเย็บแบบนี้เป็นวิธีกำจัดเศษผ้าที่ดีนะคะ เศษเล็กเศษน้อยใช้ได้หมดเลย โห ให้ดู ไม่มีเย็บไม่เห็นตรงเลย มีอันนี้กระเถิบมีฉลับออกมา ไม่เป็นไรนะคะ ไม่มีผลอะไรใดๆทั้งสิ้น เปิดออกนะคะ จึ๊บจึ๊บอ่า คราวนี้ถ้าเราเอาอีกอันหนึ่งมาค่ะ อีกผ้าอีกชิ้นหนึ่งมาวางเนี่ย มันจะมาโดนชิ้นนี้ด้วย ดังนั้นแม่มีก็แนะนำให้ตัดฝั่งนี้ด้วย มันวนครบมารอบแล้วนะคะ รอบทุกด้าน แล้วก็เอาอีกชิ้นหนึ่งมา เย็บลงไป หู เกือบแล้วนะคะ เกือบจะชนด้านนี้แล้ว เราก็ตัดนะคะ ส่วนเกินออก นี่รอบสองเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นรอบที่ต้องระวังนิดนึง เพราะว่ามันจะมีตะเข็บที่ มองเห็นไหมคะ มันจะมีแบบนี้ ก็คือถ้าเราจะเย็บเราก็ควรจะต้องให้มันทับไปนี้ ไม่งั้นเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นเห็นเป็นช่องว่างแบบนี้นะคะ ฉะนั้นแม่มีจะวางผ้าแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ตัดส่วนที่เกินนี้ออกไปเลย แล้วก็เปิดขึ้น ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วส่วนที่เกินนี้ไว้ เอ่อ ส่วนที่เกิน foundation ก็คือเกินฐานไว้จะทำยังไง ก็เดี๋ยวเราไปจัดการทีหลังนะคะ ตอนนี้เราก็เย็บให้ครบทั้งรอบจนเต็ม เอ่อ ขนาด ห้าคูณห้า นิ้วของเราเสียก่อนนะคะ นี่แม่มีก็เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกมาหน้าตาประหลาดประหลาดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาทำการตัดนะคะ ให้ได้ขนาด สี่จุดห้าคูณสี่จุดห้า นะคะ นี่ ตัดให้ง่ายก็คือตัดจากข้างหลังนะคะ หรือสักอันหนึ่งก่อน เพราะว่าอันนี้ ห้าคูณห้า ใช่ไหมคะ อันนี้เราก็ตัดกระเถิบเข้ามานิดนึงก็ตัดด้านนี้นะคะ นี่ได้สองข้างที่ คมสวยแล้ว เราก็หาเลยค่ะ สี่ สี่ สี่ครึ่งนะคะ แล้วก็สี่ครึ่ง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ทำบล็อกแบบนี้นะคะ ตามจำนวนที่เราต้องการนะคะ บล็อกต่อไปที่เราจะต้องทำนะคะ ก็คือบล็อกนี้นะคะ ก็เป็นบล็อก four patch นะคะ หรือผ้าสี่ชิ้นนะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ สำหรับท่านที่ทำเป็นแล้วคงคงไม่ยากอะไรนะคะ เป็นบล็อกที่ทำง่ายๆนะคะ ก็ใช้ด้วยผ้าสี่ชิ้นแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมท่านจะเลือกสีอะไรก็ได้แล้วแต่ตามสะดวกนะคะ แต่ขอให้เลือกสีตัดกันแล้วกันนะคะ จะได้เห็นชัดๆนะคะ ก็วิธีการก็คือจะเย็บ ชิ้นนี้เข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็เย็บชิ้นนี้เข้าด้วยกัน เย็บชิ้นนี้ก่อน แล้วก็เย็บชิ้นนี้ก่อนนะคะ ด้วยตะเข็บเศษหนึ่งส่วนสี่นิ้วเหมือนเดิมนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ เย็บเสร็จแล้วก็ทั้งสองชิ้นนะคะ เราก็จะไปรีดนะคะ วิธีรีดก็คือเปิดตะเข็บ มาด้านผ้าสีเข้ม เอ่อ ด้านผ้าสีดำนี้นะคะ ก็เปิดมาด้านนี้นะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็เปิดมาด้านนี้นะคะ แล้วเราจะเอาสองชิ้นนี้มา เย็บต่อกัน ทำไมจะต้องล้มตะเข็บไปคนละด้าน เพราะว่าเวลาที่เรามาเย็บต่อกันนะคะ ตะเข็บที่ได้เนี่ยค่ะ มันจะล้มชนเข้าหากันพอดีนะคะ เวลาต่อแล้วก็จะได้มุมสวยๆแบบนี้ ก็ทำบล็อกนี้นะคะ ตามจำนวนที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาประกอบเป็นตัวกระเป๋ากันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบตัวกระเป๋านะคะ อันดับแรกเราประกอบบล็อกตรงกลางของเราก่อนนะคะ ก็จะหน้าตามาแบบนี้ก็คือสลับกันระหว่าง บล็อกสีผ้าสี่เหลี่ยมสี่ชิ้นนี่นะคะ แล้วก็บล็อกที่เราต่อจากเศษผ้าเล็กๆนะคะ แล้วก็สลับกันไปสลับกันมาคล้ายๆตารางหมากฮอปแบบนี้นะคะ วิธีการเย็บนะคะ เราก็จะเย็บเป็นแถวนะคะ แบบนี้นะคะด้วยการที่เย็บแถวบนเข้าหากันนะคะเสร็จแล้ว ก็เย็บแถวล่างนะคะเอ้ยแถวกลางนะคะแล้วก็แถวล่างโดยตะเข็บที่รอยต่อที่เราเนี่ยค่ะใช้ตะเข็บเศษหนึ่งส่วนสี่นิ้วเหมือนเดิม และเวลารีดล้มตะเข็บอะค่ะแม่มี่จะให้ตะเข็บไปอยู่ใต้ ใต้ด้าน บล็อกผ้าสี่เหลี่ยมสี่ชิ้นนี้นะคะก็คือจะล้มเป็นลักษณะแบบนี้ทุกอันนะคะฝั่งนี้ก็เหมือนกันตะเข็บจะมาอยู่ด้านนี้อันนี้ก็คือ ตะเข็บจะมาอยู่ฝั่งนี้เพื่อตอนที่เรามาต่อกันนะคะตะเข็บมันจะได้ลงล็อกกันนะคะ นี่แม่มีก็ไปต่อเป็นแถวเรียบร้อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอา ทั้งสามนี้ ทั้งสามแถวนี้ต่อเข้าด้วยกันแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อต่อเสร็จแล้วสองชิ้นนะคะเราก็จะมาทำ ประกอบตัวกระเป๋าชิ้นหน้ากันนะคะ นี้ แม่มีก็จะมาเพิ่มก้นกระเป๋านะคะด้วยการใช้ผ้าขนาด หกจุดห้า นิ้วนะคะคูณด้วย สิบสอง นิ้วครึ่งนะคะต่อเป็นก้นกระเป๋านะคะก็คือต่อตรงกลางนะคะผ้าที่เราต่อสองอันเนี่ยนะคะเย็บเข้าหากันนะคะด้วยตะเข็บหนึ่งส่วนสี่นิ้วเหมือนเดิมนะคะแล้วก็นี่ต่อ ก้นกระเป๋าตรงกลางเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แม่มีก็จะมาต่อด้านปากกระเป๋าอีก เพิ่มตรงนี้อีก สอง จุดห้า นิ้วนะคะทั้ง สองฝั่งทั้งสองด้านนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะต่ออันนี้นะคะแม่มีจะทำหูกระเป๋าก่อนนะคะหูกระเป๋าเนี่ยจะทำด้วยผ้าขนาดห้านิ้วคูณยี่สิบเอ็ดนิ้วนะคะ ก็ได้ตัดผ้าออกมาได้แล้วแม่มีก็จะพับครึ่งนะคะแล้วก็รีดนะคะ แล้วเสร็จแล้วรีดให้เป็นรอยนะคะแล้วเราก็ พับเข้าหาแนวตรงกลางอีกทีนะคะแล้วก็พับครึ่งนะคะ แล้วก็เดินตะเข็บทับตลอดแนวนี้นะคะทำทั้งหมดสองเส้นนะคะ